สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ มาชมรถสวยๆ สายประหยัดเน้นใช้งานนะคะ ต้องจัดรุ่นนี้ไปใช้เลยค่ะ ทางใกล้ทางไกลวิ่งกันไปได้สบายๆ ไม่งอแงไม่จุกจิกนะคะ พร้อมกับ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ คันนี้ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้ด้วยค่ะ หรือต้องการตัดสดท่านสามารถตัดสดได้ในราคา 129,000 บาทค่ะ สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ในกรณีของการตัดสดค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลยนะคะ Toyota Vios ปี 09 ชุดแต่งรอบคัน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี รุ่นตัว E เกียร์ Auto นะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เครื่องยนต์เครื่องเดิมโรงงานเลยค่ะ น้ำมันล้วนเบนซิน 9195 ภายในกว้างๆ สวยๆ เป็นเบาะหนังค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็นฉ่ำ คอนโทรลหน้าสวย แผงประตูสวยนะคะ ยางดีค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 ช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ รถสภาพดี บอดี้สวยๆ ค่ะ ทางด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง โดยรวมแล้วเดิมๆเลยนะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะทุกท่าน เอกสารพร้อมชุดโอนมีครบ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ 129,000 บาท ดูรถได้ที่อยุธยานะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ด้วย คุยโดยตรงนัดหมายไปดูก่อนตัดสินใจ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนควรเดินทางไปดูรถก่อนนะคะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ